สวัสดีครับ ผมนายธัญวัฒน์ ตั้งตระกูล ผู้ก่อตั้งบริษัท Thai East Eco Leather ร่วมกับคุณพันชิตาธราดลสิริธิติกุลครับ บริษัท Thai East Eco Leather เป็นบริษัทที่สร้างนวัตกรรมที่เอาเศษหนังที่เหลือทิ้งจากโรงงานตัดเย็บมาสร้างและชุบชีวิตให้กับหนังผืนใหม่ ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว ที่ผมนั้นมีความหลงใหลในเครื่องหนังมากทำให้ผมได้ไปลงเรียนการทำงานคราฟต์ขึ้นมานะครับ ทุกครั้งที่เราได้ทำขึ้นมาเศษหนังที่เหลือทิ้งจากการตัดเย็บของเราเนี่ยเยอะมากขึ้น ผมก็เลยตั้งคำถามว่ามันสามารถที่จะเอากลับมาใช้ได้ไหม และท้ายที่สุดก็คือคำตอบที่เราได้มาจากผู้รู้เนี่ยก็คือว่าสามารถนำเศษหนังที่เหลือทิ้งจากโรงงานตัดเย็บเหล่านี้มาใช้ได้เลย หลังจากนั้นเราก็เลยคิดค้นตัวนวัตกรรมนี้เพิ่มเติมขึ้นมา จนท้ายที่สุดเราก็ได้มาซึ่งตัว Thai East ตัวหนังรีไซเคิลของเรานี่เองนะครับ วัสดุชิ้นนี้นะครับที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมันเป็นหนังรีไซเคิลใช่ไหมครับ เราเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในโลกที่ใช้เศษหนังที่เหลือทิ้งจากโรงงานตัดเย็บแบบ 100% ด้วยความที่ว่ามันใหม่เกินไป คนก็เลยยังไม่มีความเข้าใจในเรื่องของเอ้ยหนังรีไซเคิลคืออะไร แล้วมันจะปลอดภัยไหม แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ ในความยากตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยต้องใช้พลังงานที่จะเดินทางออกไปพบปะกับลูกค้าเยอะมาก แล้วก็ต้องเล่าเรื่องราวของเราเยอะขึ้น แล้วก็ทำให้เขาเข้าใจในคอนเซปต์แล้วก็ไอเดียของตัวนวัตกรรมตัวนี้ด้วยนะครับ กลยุทธ์ที่เราได้วางไว้นะครับ คือการที่เราได้ออกไปในงานแฟร์หรือว่าการออกบูธต่างๆในประเทศนะครับ ก็เป็นออฟไลน์แอปพลิเคชัน ปรับเปลี่ยนกลุ่มลูกค้า จากตอนแรกเนี่ยที่เราโฟกัสไปที่กลุ่ม B2B นั่นก็คือกลุ่มที่เอาวัสดุของเราเนี่ยไปทำเป็นงานพรีเมียม หรือว่าไปทำเป็นของที่ลูกค้าอยากได้ อย่างเช่นพวกกระเป๋าเป็นก็คืองาน OEM นั่นแหละครับ เราก็จะทำแบบนี้เน้นซะส่วนใหญ่ ทางธนาคารเนี่ยไม่ได้สนับสนุนแค่เรื่องของเงินอย่างเดียว แต่ว่าเป็นทั้งที่ปรึกษาให้เราด้วยว่าการวางทิศทางที่วิ่งเข้าหากลุ่มตลาดลูกค้าของเรา แล้วก็เข้าสู่ตลาดโลกเนี่ยมันจะต้องใช้อะไรบ้าง แล้วก็ต้องพัฒนาในส่วนตรงไหนบ้างนะครับ ในส่วนตรงนี้ธนาคารก็เป็นที่พึ่งได้เยอะมากเลยนะครับ สามารถที่ไปจดสิทธิบัตรในระดับ international ได้ แล้วก็ผลักดันให้ตัวธุรกิจของเราเข้าไปสู่ในตลาดโลกได้